บ่เผ็ดจั่งใส่ใหม่ พริกป่นแล้วก็ โอ้ เอฟซีพี่น้อง <laughs> พริกป่นแล้วก็ชูรสพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ จัดเลย จัดเลยบัดนี้ โอ้ มาครับมา เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นี่มา ปลาซิวสดๆ พี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอีแอบแสบนะครับ มื้อนี้ได้ปลาซิวมาพี่น้อง กำลังดองแดงดองแดงอยู่ ผมสิก้อยปลาซิวนะครับ มาลุยกันเลยพี่น้องมา อันดับแรกผมก็ใส่พริกป่นก่อนนะครับ ลืมช้อน ลืมช้อน เป็นหยังดอกพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่า นี่ใส่พริกป่น บ่เผ็ดจั่งใส่ใหม่ พริกป่นแล้วก็ โอ้ เอฟซีพี่น้อง <laughs> พริกป่นแล้วก็ชูรสพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ เอฟซีเพิ่นขี่ผ่านมันจั่งซี้ละซุมื้อ ข้าวคั่วครับบัดนี้ นี่ครับ ข้าวคั่ว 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 ข้าวคั่วนะครับ เป็นก้อยปลาซิวเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยบักนาว ก้อยใส่บักกอก ก้อยใส่บักกอก แล้วก็นี่ครับ ปลาแดก เออ เค็มบ่เนาะ เอาบักกอกอยู่ใส่ละ บักกอก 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 พี่น้อง นี่ครับ บักกอก นี่ ใส่ไปเลย บักกอก บักกอก เอา มึง โอ้ นี่แหละ บ่ใส่ช้อนตวง ก็สินัวอยู่พี่น้อง ยังเนาะ บักนาว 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 เมื่อกี้เต้นดงเด้งอยู่พี่น้อง บักนาวนำ บักนาว หอมบัดนี้พี่น้อง เอ้า หอมหลายอย่างนี่ล่ะ สุดรวม ก้อยปลาซิว สดๆ เลยนะครับ โอ้ย หอมคัก ชิมพี่น้อง ชิม โอ้ ขมขี้มันพี่น้อง แซ่บคัก ขมนัวๆ เลย โอ้ แซ่บครับพี่น้อง มาครับ มา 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 ขนาดว่าใส่ปลาแดกอันนี้แหละ ผมว่าให้มันมีกลิ่นน้ำปลาเนี่ยนะพี่น้อง นี่ครับ มา จัดเลย จัดเลยบัดนี้ โอ้ เมื่อกี้เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่เลยพี่น้อง เจอพริกเข้าไป นี่ นี่ยังเต้นอยู่ เต้นอยู่ โอ้ มา แต่ก่อนที่แซ่บนะพี่น้อง ก่อนที่แซ่บกะ โอ้ย ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวหน่อยเด้อ มันต้องนี่แหละครับ น้ำใสมันจังสิเข้ากับก้อยปลาซิวนะครับ ขออนุญาตครับ บางเช็ดปากมาพี่น้องกินข้าววันนี้ โอ้ ข้าวเหนียวห่อนๆ เลยพี่น้อง อันตัวนี้ถือว่ามันเป็นความชอบของผมเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยปลาซิวเนี่ย บ่ได้แนะนำให้ผู้ใดกินตามเด้อพี่น้อง มาครับมา โอ้ ขมขี้มันดีพี่น้อง แซ่บนะ มีมื้อนั้นก้อยปลาว่าแซ่บล่ะพี่น้อง มาครับมา เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นี่มา ปลาซิวสดๆ พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ โอ้ ออกขมอำลำ ออกมันๆ อื้อหือ สุดยอด อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเลยพี่น้องเด้อ ผมได้เคยกินนะครับ แต่หากบ่ได้กินบ่อย นี่โอ้ปลาซิวสดๆพี่น้อง ออกมันๆขมๆ แต่ก็นัวๆในรสชาติ มีความหวานของปลาสด หวานประกอบน้ำได้พี่น้อง อันนี้กินเพราะว่าผมอยากกินนะพี่น้อง บางคนสิว่า กินเพื่อคอนเทนต์บ่แม่นครับ นานๆปีหนึ่งผมยังได้กินก้อยปลาซิวพี่น้องบ่แม่นคอนเทนต์ครับ อันนี้ชอบนะครับ ตอนแรกมันเต้นดงเดงดงเดงอยู่ พอมันถือ พริกป่นกับขั่วบักนาว บักกอก มันก็เหงามันหลับ ผักมีหลากหลายเลยพี่น้องนะ เนื้อหน่อยเลย บักกอก ที่ความที่ผมเปิดปิดเปิดปิดคือ ผมอยากมันแห้ง ขอมันแห้งไว้แข็ง ไม่ได้แก้ไป โอ้ นั่นกินเถื่อพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ห่อนๆอยู่ โอ้ ลูกโดดไป เริ่มทำงานล่ะ โอ้ โอ้ แดดกระซอง น้ำหูน้ำตาก็ออกมาแล้วบัดนี้ นี่แหละพี่น้อง ก็ว่าได้รับรสชาติมัน ความเผ็ดความนัว แล้วข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอา เริ่มน้ำหูน้ำตาไหล โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง เราแซ่บครับพี่น้อง ส่ำนี้ก่อน กินพอหายอยากนะครับ ปีหนึ่งล่ะ บ่ทันได้จัดก้อยปลาซิวแบบบางทีเทื่อนะพี่น้อง คือ เดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องว่าปลาสดนี่มันมีโรคร้ายต่างๆ นี่ ผมก็ขอบคุณพี่น้องที่มีความห่วงใยสำหรับตัวผมนะครับ มันเป็นความชอบพี่น้อง แล้วคลิปนี้ผมบ่แนะนำให้ทำตามนะครับ แต่ถ้าพี่น้องที่เคยกินอยู่แล้ว แล้วชอบรสชาติของมันก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องเองว่าสิกินหรือบ่กินนะครับ แต่อย่างผมเองเนี่ยนานๆ ผมกินแล้วก็ผมชอบนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าบ่แม่นคอนเทนต์ อันนี้ผมชอบกิน แล้วผมกินเนี่ยผมกินแซ่บของผม ผมชอบนะครับ แต่บ่แนะนำให้พี่น้องทำตาม แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ ครับ มื้อนี้ผมจัดเป็นก้อยปลาซิวนะพี่น้องเนาะ ก็กินพอหอมปากหอมคอ เพราะว่าคิดอยากกิน ก็เลยจัดให้พี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอีแอบแซบด้วยพี่น้องนะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ลาไปกับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาพี่น้อง กินกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ